เอาคือหมุนจีเดจีดิวเลย
ต้องถือไมค์มันจั่งแบบเว้าสะดวก
โอ้ย iPad ก็ได้
อันนี้เปิดไปได้ใช่ไหมคะ
ตรงไหนเปิด
ต้องเงินบังหน้าบังไหม
<laughs>
สวัสดีค่ะ ไม่ได้นัดกันเลยนะ
สวัสดีครับใครมาที่เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
โหตอนนี้มีแฟนเพจของเราเข้ามาชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะให้หน่อยนะคะ วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกเยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ของรางวัลมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะกระเป๋าสะพาย
ใช่ ค่ะ
ลำโพงแบบมีไฟแล้วก็มีนาฬิกาด้วยค่ะ
ใช่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
แว่นตา
อุ๊ยมีแว่นตาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหมวก
พี่ฟ้องพี่ฟ้องใส่จะน่ารักเลย
ใช่ค่ะอันอันนี้แจกไหมคะ
อ่า อันนี้ใช้
อ่ะ
อ๋อ อันนี้เอาไว้ใช้เองเนาะ
เอง ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะชอบสำเนียงตัวเองมาก รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
ใช
เพื่อเป็นกำลัง่ ใจแล้วก็มาร่วม
อืม
สนุกกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีคำถามเช่นเคย
ใช่ มีเกมสนุกสนุกมาให้ร่วมเล่นกันเนาะ
ให้เล่นนะคะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามากับใครบ้างคะ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ใช่
ไม่ร้ายครับไม่ร้าย
อ๋อไม่ร้ายมีบริ
ไม่ร้าย
ไม่ร้าย
น้องบอกไม่ร้ายนะคะ
น้องบอกไม่ร้าย น้องน่ารักน่ารักนะคะ
อ่าเดี๋ยว แฟนเพจเข้ามากันเยอะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยแล้วกันนะคะ ขอสวัสดีแฟนเพจโตโยต้าอำนาจเจริญทุกท่านค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
่ะ
วันนี้นะคะพบกับเซลล์มะปรางค่ะ
ค่ะ
ครับเซลฟ้องครับผม
แล้วก็ เอ็ม ซี บอมแบมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่น้องฟรองแบบมาออก
อ่า
กล้องแบบเป็นทางการเนาะ
น้องก็จะเขินๆนิดนึง
ใช
แต่ว่าน้องโปรโมชั่นดีเหมือนกัน
่ ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาไม่ได้ที่ผ่านมาไม่ได้ค่อยมาแบบไลฟ์กับเราเพราะว่าขายรถอยู่
เราก็เลยเอามา ใช่แล้ว ใช่ขายดีมากๆเลย
ยุ่งมาก
ปกติอยู่แต่หลังบ้าน
อ่
อ๋อ
อ่าอยู่แต่หลังกล้อง
า อยู่หลังกล้องนะคะ
ใช
น้อง่จะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
อ่ะใช่ค่ะ น้องจะอยู่ที่
อยู่หลังบริษัทเหรอคะ อ๋อไม่ใช่
<laughs> หลังบ้าน
อ๋อเบื้องหลัง
หลังกล้องครับหลังกล้อง
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ใช่ หลังกล้องนะคะ หลังกล้องนะคะ
อยู่ อยู่ข้างหลังนี่แหละ ลังกล้อง
โอเค
<laughs>
อันนี้มาอยู่หน้ากล้อง
เราจะเริ่ม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีสุ่มแจกนะคะ แว่นกันแดด
โอ้โย โอ้โยว่าสัน
<laughs> โอ้ยโยคืออย่างอ่ะติดตาอ่า เอ ไอปักหมุดคนแรกมาเลยนะคะ
แกะเลยค่ะ
มาถึงก็แจกเลยนะคะ
ใช่ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแนะนำตัว แล้วก็พิมพ์จังหวัดนะคะ แนะนำชื่อจังหวัดเข้ามาเลย
ค่ะ
เดี๋ยว เอ ไอ ของเราจะสุ่มแจกรางวัล
ใช่แล้วค่ะสวัสดีพี่ขงเบ้งอ่ามาแล้วนะคะ
อ่าคนแรกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ เอ็ม ซี ของเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีเลย
ขอแสดงความยินดีกับ คุณเจี๊ยบค่ะ
เย
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
้ โอ้โห
รับแว่นตากันแดดไปเลย
ยินดีด้วยนะคะ
สวยๆชิคๆนะคะ
คุณเจี๊ยบ
เอ่อ เท่มากเลยนะ เอาจริง อยากได้เองแล้วเนี่ย
ใช่ ลอง ลอง ลองสวมได้ไหมคะ
อ่านิดนึงได้ไหม
นิดนึงได้ค่ะ
อุ๊ย
แต่อย่าเยอะ
คุณเจี๊ยบคะยืมได้ไหมนิดนึง
อ่า ขออนุญาตคุณเจี๊ยบก่อน
อ่า ขออนุญาตนะคะคุณเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ คุณเจี๊ยบจากเชียงใหม่นะคะ
ลองให้คุณเจี๊ยบดูเลย ลอตเตอรี่ไหมคะ
<laughs>
ไม่ได้
สวยค่ะ สวยค่ะ
โอเค
อ่า
แว่นคนที่สองนะคะ มาแล้วค่ะ
ค่ะ
เอ ไอ รีบแจกมากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ สงสัยรีบไปงานกาชาด
อ่า เออ เราจะมาพูดเรื่องนี้กัน
ได้เลย
อ่า คนที่สองนะคะ เดี๋ยวให้น้องฟ้องประกาศดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อ่า
อ่าคนที่สอง
มาแล้ว
คุณนกนะครับ
ยินดีกับคุณนกค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณนกจากเชียงใหม่อีกแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เชียงใหม่นี
แฟนเพจของเราคือมี
่ ไกลมาก
อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับเพจโตโยต้าอำนาจเจริญของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณนกคะ เชียงใหม่อากาศเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้คุณนกแคปหน้าจอนิดนึง
อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แบบอยากรู้มากช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่เป็นไงบ้าง
ใช่ ค่ะ
น่าจะเริ่มเย็นแล้วเนาะ
หน้าหนาวน่าจะเอออากาศดีมากๆเลย
ใช่ไหม เพราะว่าที่อำนาจเจริญของเราเนาะ เมื่อเช้านี้ก็เริ่มมี
เริ่มมาแล้วนะคะ
ลมวอยๆ ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวแล้วนะคะ
เมืองลำคอง <laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs> เรานี่นะ
เออ คุณช้างจากกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณสิริพรบอกว่า เอฟ ซี เอ็ม ซี ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยน้อยใจนะเนี่ยไม่มีใครเป็น เอฟ ซี เราเลยค่ะน้องฟอง
เออ
นิดนึงครับนิดนึงอ่า
อ่า วันนี้นะคะเรา
โอ้โห
คนดูเข้ามาเยอะมากๆเลย
วันนี้แฟนเพจของเราเข้ามาชมกันเยอะมากเราแบบดีใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะที่งานกาชาดของเรามีบูธ
ค่ะ
ค่ะ มีบูธ มีรถไปตั้งเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายรุ่นให้ลูกค้าไปแวะชม
ใช่มีไปทุกรุ่นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ไปทดลองขับนะคะ ไปรับโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ที่นั่นก็จะมี
ใช่
เอ่อ ถ้าใครจองที่งานนะคะ
ค่ะ
จะมีของเขาเรียกของอะไร
โอ้โห
อ่าลุ้นรับรางวัล
อ่าลุ้นรับรางวัลมีรางวัลใหญ่
โอ้โห สุดยอดเลย
ใช
ด้ว่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลม
ตู้เย็นพัดลมทีวี everything jingle bell เยอะมาก
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรับบัตรน้ำมันด้วยนะคะ
ถ้าจองช่วงนี้ก็คือ อ่ามูลค่า
ห้าพัน บาทเลยค่ะ
ห้าพัน บาทเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ
สุดปัง
โปรโมชั่นของ Toyota Motor ก็เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะของเราเองเนาะก็รับ
ค่ะ
ค่ะ
รถเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันแปดร้อยบาท
โอ้โ
อ่า
ได้เลย
ห
อ่ะ แล้วก็ของ Toyota Motor นะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ รางวัลรวมทั้งสิ้นนะคะ หกร้อย รางวัลเลยค่ะ
โอ้ my god เยอะมาก
ในช่วงนี้นะคะ สิ้นปีนะคะ สำหรับลูกค้าที่เกี่ยวข้าวเสร็จ
ค่ะ
ขายข้าวเสร็จ ทำนาเนาะ ช่วงนี้คน
ใช่ ฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ตากข้าวขายข้าวเสร็จแล้ว ใครอยากจะมาได้รถใหม่หรืออยากมาเทิร์นรถนะคะ
ได้ค่ะ
สำหรับคันเก่าอาจจะใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกอยากได้คันใหม่จังเลย
ค่ะ ใช่
เรานะคะก็มีรับเทิร์นรถด้วย
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ เอ่อ คุณกรกนกบอกว่าฟังน้องมะปรางขาวไป
อ่า
อ้าว
อ้าว
อ้าว เราเป็นยังไงอะ
<laughs>
<laughs> บูลลี่หรือเปล่าคะเนี่ยบล็อกนะคะ อ้าว
อย่าใจร้ายกับแฟนเพจ
คุณกรโอเค โอเค โอเค
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
คุณกรกนกคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ทราบแล้วค่ะสาเหตุ คุณกรกนกบอกว่าขอสปอตไลท์ให้ เอ็ม ซี หน่อยคร
เอั
บ
อใช่แล้วค่ะ
โอ้
อุ๊ย
<laughs>
มีคนบูลลี่ด้านหลังกล้องอีกหนึ่งคนค่ะ
เป็นการแซวเล่นนะคะ
อ่า โอเค
บัตรประชาชนใบเดียวทักแชทไปได้ขับรถแน่นอน โอ้โห สุดยอดเลยคุณลีโอ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณโบนัสนะคะ
คุณโบนัสลีโอค่ะ
คุณโบนัสลีโอ
ใช่แล้วค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ที่โชว์รูมมาทดลองขับ
ใช่
แล้วก็ช่วงนี้เรามีที่งานกาชาดด้วยใครสะดวกที่ไหนแวะไปได้เลย
ค่ะ ใช่
ใครใกล้งานกาชาด
งานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ก็มีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะน้องฟ้อง
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งถึงสิบนะครับผม
ค่ะ
อ่ามีสิบวัน
หนึ่งถึงสิบธันวาคมนี้นะคะ
แวะเข้ามารับลมหนาวกับเราได้
ใช
เริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย
่ ค่ะ
พี่ไอจะแจกหมวกสองใบแล้วนะค
เอ ไอ จะแจกหมวก
แฟนเพจ
ะ
แล้ว
ทุกๆท่านนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รางวัลต่อไปเราจะแจกเป็นอะไรดีคะ
เป็นหมวกครับผม
เป็นหมวกเนาะ
หมวกสองใบ
ได้เลย
หมวกสองใบนะ
นะคะ สำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ของเพจโตโยต้านะคะ
ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดด้วยเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดเข้ามา
พิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดเข้ามาเลย
แล้วก็ เอ ไอ จะสุ่มปักหมุดให้นะคะ
ค่ะ
ชอบความกดอยู่เรื่อยๆ
<laughs> ไม่มีจังหวะอะไรเลย
กดรัวๆกันเลยทีเดียวขอสามชาติได้ไหมครับขอสามชาติได้ไหม
<laughs> เอ อ ได้ปะเอาจริง
อ่า
ได้ไหม
<laughs> อ่ะมาแล้ว
<laughs> อ่าหมวกใบแรก
ฝาก หมวกใบแรกนะคะ น้องฟ้องขอหมวกหน่อยค่ะ โชว์หมวกให้แฟนเพจของเราหน่อยค่ะ
ลองลองสูบให้แฟนเพจดูได้ไหมคะ
นะครับ
สวม
สุด
สวม ขอโทษค่ะ
<laughs>
เราแปดนะคะ
เออ
ก็จะมีนิดหน่อยเนาะ
มาแล
หมวกใบแรก้นะคะ
ว
เอ ไอ
อ่า เอ็มซีค่ะเอ็ม
ปักหมุดให้เรียบร้อย
ซีค่ะประกาศรางวัลเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณลีโอจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เย้
ยินดีด้วยคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวแคป่หน้าจอกับน้องฟ้องเลยนะคะ
ได้หมวกเท่ๆไปเลยแคปหน้าจอนะคะ
ใช่ โอ้ยเท่มาก
แล้วก็ทักเข้ามาที่เพจโตโยต้าอำนาจเจริญได้เลยค่ะ
ค่ะ เเอ ไอ ของเราแบบฉลาดมากนะคะ คือหมวกใบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเหมาะกับคุณโบนัสลีโอมาก
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วดูหล่อดูเท่กว่าเดิมใช่ค่ะ
ชื่อก็ดูเท่กว่าเดิมอีกอ่า
ขอบพระคุณมากเลยค่ะยินดีด้วยนะคะ
เอา ฉันว่าฉัน
ใบที่สองนะคะใบที่สองรางวัลที่
<laughs>
ใบที่สองครับใบที่
ใบที่สองปักห
สองค่ะ
สอง
มุดมาแล้ว ทำไมต้องปัก
ปรัก
<laughs> ทำไมต้องปักด้วย อ่ะ
<laughs>
ปักหมุดมาแล้วนะคะ
ต้องหันลิ้นด้วย
เอ ไอ น่ารักมาก อ่ะ
อา
ขอแส่ดงความยินดีกับคุณนุ้ยจากประจวบนะค
คุณนง ตัว
เย
ะ
้
ยินดีกับคุณนุ้ยค่ะ
ค่ะ
คุณนุ้ยแคปหน้าจอได้เลยนะค
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกนิดนึง
ะโชว์หมวกนิดนึง ใส่ง่ายๆเลย เอ
<laughs> จับไว้จับไว้
อ
ไม่เหมือนต้องมี
เอากาวไหมคะเดี๋ยวแปะให้อ๋อไม่ต้องเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ แถวนี้น่าจะไปหมดเลยนะคะ
<laughs>
เออ คุณนุ้ยแคปหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะ คุณนุ้ยแคปหน้าจอเรียบร้อย
ส่งเข้ามาที่เพจโตโยต้าอำนาจเจริญได้เลย ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับแฟนเพจท่านไหนนะคะ ที่ได้รับรางวัลแล้วอย่าลืมทัก inbox เข้ามาที่เพจเพื่อติดต่อขอรับรางวัลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ โปรโมชั่นหลักๆของเราเลยก็คือโปรรับรถ สามพันแปดร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เอที ช่วงนี้ก็สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ รถกำลังเข้ามาเรื่อยๆเลย
ใช่ ช่วงนี้ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นรถของเราเนี่ยกำลังทยอยมาเสิร์ฟถึงที่นี่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับลูกค้าที่จองไว้ก็ได้รถสวย่งามสมใจมากๆเลย
ใช คือไม่ผิดหวังเลย สมคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวยหล่อค่ะ คุณระพีพรน่ารักมาก
อุ๊ย ขอบพระคุณค่
อ่า
อ่
ะ
ขอบคุณครับผม
า คริสต์มาสเหรอคะ
จะมีเป็นมืดๆนิดนึงเนาะแบบไฟไฟไม่พอ
ใช่
ใช่ไหม <chuckles>
อากาศมันครึมหรือเปล่าเนี่
ใช
ใช่
ย
่
แล้ว
อากาศเย็นนะคะ
เย็นๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต่างจังหวัดอากาศเป็นยังไงกันบ้าง พิมพ์เข้ามาให้หน่อยค่ะ อยากรู้ว่าจังหวัดอื่นหนาวหรือยัง
ได้ค่ะ ใช
ของเราเริ่มแล้วนะคะ
่
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมานี้
ค่ะ ใช่ ตั้งแต่เริ่มงานกาชาดก็คือลมหนาวเข้ามาต้อนรับเลยเนาะ
ใช่แล้ว แต่ว่าทุกๆปีก็คือหนาวกว่านี้นะคะเนี่ย
ค่ะใช
อัน่ นี้คือแบบเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มต้น
หน้าหนาวไม่สมศักดิ์ศรีเลย
<chuckles>
เอาจะหนาวอีกทีก็นู่นแหละ
คุณต้นจากสุราษฎร์ธานีสวัสดีค
เขาดาว
สวัสดีค่ะคุณต้นเข้าดาวจะหนาวเนาะ
่ะ คุณน้องจากตรัง
น่าจะแล้วเนาะ
อาจจะ <laughs> น่าจะถ้าปกติก็ต้องหนาว
เป็นยังไงกันบ้างคะต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะ ที่สุราษฎร์ที่ตรังเป็นยังไงบ้างคะอากาศ
อากาศดีกันไหมคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีรางวัลสุ่มแจกอีก
มาพูดคุยกันหน่อยใช่
อ่าเอ
รางวัลถัดไปเป็นกระเป๋านะคะ
ไอเร่งเวลาเราแล้วนะคะ กระเป๋าน่ารักมาก
นี่นะคะ
อ่ะแกะโชว์หน่อย
อุ๊ยอยากได้อ่ะ
อ่ะ อยากได้แว่นเมื่อกี้นี้อยากได้กระเป๋า
รู้สึกว่า <laughs>
กับ
โอ้ my god
อ่า ช่วงนี้นะคะ มีแคมเปญรับรถ สามพันแปดร้อย บาทของเราก็ยังมีถึงสิ้นปีนี้นะคะ ลูกค้ารีบเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยลดต้นลดดอกที่เราได้แจ้งไปเมื่อไลฟ์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลย เมื่อเราแจ้งข่าว
ลูกค้าสนใจมาก
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ให้ความสนใจกันมากเลย
มีสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ย ดูสิ
น่ารัก เข้ากับชุดเลย
ขอ ขอไปก่อนได้ไหมคะ
อ่า
ขอไปล้องานกาชาดได้ไหมคะ
เออ
อุ๊ย นี่ได้อยู่
ดู
ไปก่อนแล้วไป
ได้อยู่
ดูเซลล์มะปรางนะคะ
ก่อนแล้ว
กระเป๋าน่ารักมาก ท่านไหนอยากได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์ชื่อจังหวัดเข้ามานะคะ
กดไลค์กดแชร์เลย
เดี๋ยว เอ ไอ จะสุ่มปักหมุดให้เลย
ถ้าไม่มาแบบแย่งตอบรางวัลแล้วหนูเอาแล้วนะใบเนี้ย
อ่า เซลล์มะปรางจะยึดครองนะคะ ปักเลยค่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลกระเป๋าน่ารักน่ารักนี้
ไม่มีนะคะ เป็นเซลล์มะปรางได้ อ่ะ
เออ
อ่ามา
ตัวนี้
มา
แล้ว
มาแล้วนะ
แล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ คุณน้องจากจังหวัดตรังค่ะ
ว้าว ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับคุณน้องค่ะให้คุณน้องแคปหน้าจอเลย
ยินดีด้วยค่ะ คุณน้องแคปหน้าจอเลยนี่นะคะ เดี๋ยว
นั่นอ๋ออุ๊ย
นะ อืม
ตัว อาร์ ด้วย
นี่นะคะ
แชร์จนนิ้วล็อกแล้วค่ะ เอ ไอ ค่ะ
แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้ด้วยนะคะคุณน้องค่ะ
มีคนแชร์จนนิ้วล็อกแล้วค่ะ เราะปัตตานี สวัสดีค่ะ สุดปังมากๆเลย สำหรับ
คุณน้องแคปเรียบร้อย
รอบก่อนนี้เราแจ้งโปรโมชั่นลดต้นลดดอกไป
ค่ะ
ที่บอกว่าปีหน้าจะเริ่มต้น แต่ตอนนี้ก็คือเราข่าวสารที่เราได้แจ้งไปนะคะ ลูกค้ารับรู้แล้วลูกค้าก็เข้ามาจองกันเรื่อยๆเลย
ค่ะ ใช
ตอนนี้ยิ่งสิ้นปียอดขายก็คือปังๆมาก
่ คือเดือนนี้ปังมาก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มีแพลนอยากจะรับรถ หรือว่าซื้อรถเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ
ค่ะ
คนรักนะคะ ก็คือ
รับรถสิ้นปีใช่แล้ว
จองมาเลย จองกันเข้ามาได้เลย
แล้วก็เซลล์ฟองเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ขายดิบขายดีเลยไหมคะ
ยอดเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
สุดยอดเลย
ยัง สุดยอดนะครับยังเรื่อยๆอยู่
อ่
ยังเรื่อยๆอยู่
อ่า ทย
า
ได้เข้ามาเรื่อยๆ
อยทยอยเข้ามา
ใช่ค่ะ
เลยช่วงนี้ก็คือลูกค้าเป็นครอบครัวนะคะ เซลล์มะปรางค่ะ
ใช่ค่ะ
แวะเข้ามาชมรถใหม่มาจองนะคะ เมื่อวานนี้เห็นยอดปังกันมากเลย
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้
กระจุยกระจายกันเลยไหมคะ
ยอดจองคือถล่มทลายมาก
กระจุยกระจาย
อ่า
คือ
คน
คือแบบว่าที่ปรึกษาฝ่ายขายที่รอต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าร้านเนี่ย
อ่า
รับไม่ทัน
รับลูกค้าไม่ทัน
ใช่แล้วค่ะ ถ้าท่านไหนที่มาแล้วเซลล์รับไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ขออภัยเป็นอย่างมากเลย
ช่วงนี้ก็คือแคมเปญและโปรโมชั่นดีมากๆเลย
ดีมาก
มาก
แล้วก็รับรถ สามพันแปดร้อย บาท เน้นย้ำนะคะ ยังมีถึงสิ้นปีนี้
ค่ะ
รีบๆเข้ามาจองกันด่วนๆเลยค่ะ
คือโปรนี้ถือว่าเป็นโปรที่คุ้มค่ามากเลย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าเอาเงินมาแค่ สามพันแปดร้อย บาท พร้อมกับบัตรประชาชนได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจกระบะนะคะ
ค่ะ
สต็อกเราเพียบมาก
เยอะแยะเลย อยากได้รุ่นไหนสีไหนมีทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องรอรถนานนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชม อยากดูสีไหนเป็นพิเศษมาให้ที่ปรึกษาการขายพาไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
หลังบริษัทคือเยอะมาก
คือจองวันนี้พรุ่งนี้มารับรถเลยได้
ใช่จอง
ใช่แล้วค่ะ
ไหมคะ
จองวันเดียวได้เลย
ได้เหมือนกันค่ะเราตกแต่งให้เลยทันทีนะคะ
สุดยอดเลยนะคะ
ไฟแนนซ์เราก็นั่งรอพร้อมเซ็นสัญญาให้ลูกค้าเลย
ใช่ คือเราเตรียมพร้อมทุกขั้นตอนเลย
เรา service ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เราอยากแจกแล้วนะคะ เซลมาปาง
ได้ค่ะ รางวัลต่อไปเราจะแจกเป็นอะไรดีคะน้องฟรองก์
เป็นอะไรดีนะ
อ่าเป็นนาฬิกาเนาะ
เป็นนาฬิก
ได้เ
อ่าเป็นนาฬิกาละ
า
ลย
กัน
ได้ค่ะ
นาฬิกามีลายไหมน่ารักไหมอ่า นาฬิกาเรียบๆนะคะสำหรับมินิมอลมินิมอล
ใช่
สายมินิมอล
ใช่แล้วค่ะ นาฬิกาที่น้องฟรองก์ถือนะคะ มูลค่า อ้าว ไม่ใช่ ไม่ได้จะขาย
<chuckles> อ๋อ
จะแจก
ไม่ได้เปิดประมูลค่ะ
อ่า
วันนี้เรามาแจกนะ
อ่าไม่ได้เปิด
เริ่มต้นที่ศูนย์บาทค่ะ
คะ
เพราะเราแจกค่ะ เออ
<chuckles>
เอ ไอ ปักหมุดสำหรับนาฬิกาได้เลยนะคะ เดี๋ยว เอ ไอ กำลังสุ่มปักหมุดนะคะ ลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามาก็ใจเย็นๆนะคะ
<chuckles>
เรายังเหลือ
ใช่ค่ะ
ของรางวัลเยอะแยะเลย
อ่ามาแล้ว
มาแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณต้นจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
เย้
ยินดีกับคุณต้นด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
เราให้เวลากับคุณค่ะเออ
ใช่ค่ะ คุณจะได้อยู่กับพวกเรานาน
เออ ใช่แล้วค่ะ
อ่า
คุณต้นคะ
อ่า
ๆเรากลัวคุณต้นลืม
มินิมอลไปเลย
มินิมอลมากเลย
เราไง
ใช่แล้วค่ะ
เล็กกระทัดรัดดี
เดี๋ยวของรางวัลเรายังเหลือรางวัลใหญ่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งสองรางวัลเลยใช่ไหมคะน้องฟ้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
เหลือเป็นลำโพงนะคะ
แล้วก็ไดร์เป่าผมนะคะ
แล้วก็ไดร์เป่าผม
ไดร์เป่า
ได้เปล่า
ทำไมต้องเป่า
วันนี้เป็นอะไร
ลิ้นเราแข็ง
เออ ใช่ไหมคะ อากาศเริ่มเย็น
ลิ้นรัว ลิ้นรัวมากไปหน่อย
อากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะ เราก็เลยเออนิดนึง
เออ
ตายแล้ว
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ไปไม่เป็นเลยค่ะ
มี มี มีช็อต feel
โอเค
นิดหน่อยอ่า
แล้วก็พวกบัตรกำนัลเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีคำถามนิดนึงสำหรับสองรางวัลนี้
สักนิดหนึ่งก็ยังดี
สักนิดนึง
อ่า
สองรางวัลนี้เราเราตั้งคำถามได้เลยใช่ไหมคะ ทิ้งไว้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แจ้งโปรโมชั่นอื่นๆต่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรางวัลต่อไปขออนุญาตแจกเป็นลำโพง
ลำโพง
ลำโพงนะคะ
บลูทูธนะคะ
อ่าลำโพงบลูทูธมีไฟในตัว
ใช่ คือเป็นโคมไฟได้ด้วยใช่ไหมคะน้องฟอง
ใช่ เป็นทั้งโคมไฟเป็นทั้งลำโพง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห อะไรจะเลิศครบขนาดนี้
อ่า มันแขวนได้ด้วยนะเอาจริงสำหรับ
ใช่แล้วแขวนได้ด้วย
จริงเหรอคะ
สายที่แบบตั้งแคมป์
โอ้โห
อ่าสายแคมป์แขวนไว้
สายแคมปิ้ง เออ
จะเป็นโคมไฟ จะเป็นหลอดไฟ จะเป็นบลูทูธ จะเป็นอะไรก็ได้หมด
เป็นทุกอย่างให้เธอนะครับ
ใช่แล้วค่ะเซลล์มะพรางขายเก่งกว่ารถอีกนะเนี่ยอุ๊ย
เสียงว่าพัง
sorry sorry แบบว่าพูดหลายภาษาก็เลยแบบงงๆ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบ ลิ้นคล่องแคล่วนิดนึง
อีสานกับอีสานกับไทยยังไงหลายภาษา
ค่ะ
เดี๋ยวอีสานเดี๋ยวไทยเดี๋ยวอังกฤษ
อ่ะ
อ่า
เราแจ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของโชว์รูมเราสำหรับลูกค้าที่แบบ
ค่ะ ได้เลย โตโยต้าอำนาจเจริญ
ใช่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากโทรเข้ามาสอบถามนะคะ โปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ service ต่างๆนะคะของเราไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าเอามาซ่อมบำรุง
นัดหมายเช็คระยะได้ไหม
ใช่
ใช่เลย
นัด
คะ
ได้เหมือนกันค่ะ
หมายเช็คระยะนะครับ
อ๋อ
หรือ
เรามีอู่กลางที่ใหญ่
ค่ะ
ที่สุดในจังหวัดอำนาจเจริญเลยแวะเข้ามาได้เลย
ใช่ นอกจากจะจะมีที่ปรึกษาฝ่ายขายแล้วก็โปรโมชั่นดีๆแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ภายในโชว์รูมของเราหรือว่า โตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะคะ ก็ยังมีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะ ศูนย์ จี เอส บี พี เนาะ มีครบเลย
ใช่แล้วค่ะ มีครบ มาที่เดียวจบ
ใช่เรียก
ค่ะ
ครบได้รถดีๆกลับ
ง่ายๆเลย one stop service
บ้านไป
ใช่
เนาะเออ
เลยใช่แล้วค่ะ
เลย Full Service เลยนะ
full
โอ
คะ
service มาที่เดียวครบทุกอย่าง
เคสำหรับ ใช่แล้วสำหรับลูกค้านะคะที่จะเข้ามาเช็คระยะนะคะ
ค่ะ
โทรมาจองคิวก่อนสักสองชั่วโมงก็ได้
ได้เลย วันนั้นเลยได้ใช่ไหมคะโอเ
ได้ค่ะสอง
ได้
ค
ชั่วโมงล่วง
เลย
คือสุดยอดมากเลย
หน้านะคะ ใช่แล้วค่ะ โทรมาที่เบอร์
แก
อ่ะ
เรายังไม่ถามเลยค่ะ แฟนเพจของเราตอบมาแล้ว
อุ๊ยทำไมเขารู้ว่าว่าฉันคิดอะไรอยู่
รู้สึกน่ารักมากอ่ะ ศูนย์สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
คุณสี่จากนคร นคร
ละคน
โอ้
<laughs> สกลนคร
นครศรีธรรมราชแล้วก็สกลนครใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มันจะปนปนปนกันหน่อย
รวมกันเลย
จากจังหวัดสกลนคร
ว้าว
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ เป็นแฟนเพจ แฟนตัวยงเราแน่เลยเนี่ย
ใช่น่ารักมาก
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะสามสิบเก้าคนเนี่ย
อุ๊ยขอบพระคุณมากค่ะสี่สิบแล้วค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลยขอบพระคุณค่ะ มาเรื่อย ๆ เลยนะคะ
มาเรื่อยๆเลย
รางวัลใหญ่เรายังไม่ออก
ใช่ไหมคะ
เอ ไอ สุ่ม
ได้เลย
สุ่มได้เลยค่ะ
ถ้าต้องการจะเข้ามานัดหมายเช็คระยะหรือสอบถามโปรโมชั่น สามารถติดต่อกลับ เอ่อ ติด ติดต่อเข้ามาที่เบอร์
นี่ได้เลย
ไหนนะคะ
ศูนย์สี่ห้าอ้าว
สุด อ่ะห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
นึกว่าถามเมื่อกี้ก็เลยตอบไหม
ค่ะถามค่ะ
ศูนย์สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
ค่ะ เป๊ะปัง
มีคนตอบเข้ามาเยอะมาก
<laughs>
มีแฟนเพจนะคะ ตอบเข้ามาเยอะมาก เอ ไอ ปักหมุดสำหรับโคมไฟลำโพงมาแล้วนะคะ
โคมไฟลำโพง
เอามันได้ทั้งสองอย่างไง
<laughs> โคมไฟบลูทูธ
เอาเอาขอโทษขอโทษ sorry นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณสิจากจังหวัดสกลนครค่ะ
สกลนครค่ะ ยินดีกับคุณสีด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณสีตอบมาเป็นคนแรกเลย
ใช่
ยินดีด้วยมาก
แล้วชื่อ Facebook เขาคือโชคดีจริง
ๆใช่แล้วค่ะ คุณสีโชคดีจริงค่ะ
ใครบอกว่าไม่มีผลนะคะ มีผลมาก
ผล
โชคดีจริงๆเลย ยินดีด้วยนะคะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเฟซแล้วนะ ยอดปังๆ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน
ยอดจองปังๆ อะไรอย่างเงี้ยเออเอาโอเค
ใช่ไหมเอายอดขายด้วยค่ะ
จองแล้วไม่หนีนะคะอันนี้
เราไม่ให้ไปไหนนะคะ อยู่กับเรานานๆ
เราจะเกาะติดลูกค้าเลยนะคะ โอเค
คุณกุสุมาเห็นเม้นอยู่นะคะ
เห็นอยู่นะคะ คุณกุสุมาค่ะ ขอให้ได้นะจ๊ะ พี่อยู่ที่เพจ ยาหม่องเขียวจ้า
อ่า คุณโชคดีแคปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมทัก inbox เข้ามาติดต่อขอรับรางวัลนะคะ
อะ
รางวัล
รางวัลสุดท้าย
รางวัลใหญ่ของเราเป็นไดร์เป่าผม
ไดร์เป่า
เดี๋ยวให้ เอ็ม ซี
มีคำถามเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า คำถามสุดท้ายนะคะ ที่เราจะแจกไดร์เป่าผมค่ะ
ใช่ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
แต่ว่าเราก็มีมาเรื่อยๆเนาะของแจกสำหรั่
ใช
บลูกค้าที่ติดตามเพจของเราอยู่นะคะ
ค่ะ
รับรองได้ทุกคน ถ้ามาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ไดร์เป่าผมนะคะ ขอหนึ่งคำถามง่ายๆเลย อยากแจกมาก
จัดปุย จัดปุย
สำหรับโปรโมชั่นรับรถนะคะ ของ โตโยต้าอำนาจเจริญ
ค่ะ
จ่ายเพียงราคาเท่าไหร่ค่ะ
รับรถอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
อ่า
โอเค
พิมพ์กันเข้ามาเลยนะคะ
คำถาม เอ่อ รางวัลนี้ขอแบบแฟนเพจตอบกันเข้ามาเยอะๆนิดนึงตอบแล้วตอบอีก
เยอะๆก่อน
ตอบกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ตอบเยอะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเยอะเลย
ใช่แล้วค่ะ อุ้ยมีคนตอบเข้ามาแล้วนะคะ
คุณช้างบอกว่ารับรถ สามพันแปดร้อย บาท โอ้โห
น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวรอ เอ ไอ สุ่มแจกนะคะ
ค่ะ
คุณช้างอยากได้ไปเซ็ตผมแน่เลย
คุณช้างอาจจะเอาไปให้แฟน
อ่า ปีใหม่ของขวัญปีใหม่ไปจับฉลากก็ได้นะ
อืมใช่ไหมปีใหม่ใช่ค่ะ
เอาจริง น่ารักออก ไดร์เป่าผม
น่ารักจริง
สีขาวด้วยนะ
สีขาวด้วยเนาะ น่ารักแบบมินิมอล
ค่ะ
ขาวด้วยมินิมอล
นิดนึง
ยังไงก็ฝากงานกาชาดด้วยนะคะที่นั่นก็คือโปรโมชั่นดีแล้วก็มีที่ปรึกษาการขายไปรอลูกค้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
รถอยู่ที่นั่นหลายคันเลยค่ะ มีทุกรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกชมเลยค่ะ
ใช่ โปรโมชั่นดีๆ มีไว้ให้คุณพร้อมแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญเนาะ
ลูกค้าบางท่านนะ
อ่า ที่สำคัญเนาะ
ยังไงคะพี่ปอง
จองภายในเดือนนะครับ
อ่า
ค่ะ
จองภายในเดือนลุ้นรับของเพิ่มเติมด้วย อ่าไม่
โอ้โ
ใช่แล้ว
ว่าจะเป็นเครื่องใช้
ห
ค่ะ
ไฟฟ้า
อ่
ค่
ครับ
า
ะ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่เยอะแยะมากมาย หรือโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน
โอ้โห
อ่า
มีอะไรอีกคะ
ดาววันนี้จ่ายงวดปีหน้า
ใช่
ใกล้แล้ว
<laughs>
อ๋อ sorry
ออกรถวันนี้จ่ายอีกทีปีหน้า
เดี๋ยว อ่า
ค่ะ
อุ้ย ฉันกับฟองคงไม่รู้เรื่องความเราจริง เออ
ก็จะมี
บางท่านเนาะ
ช็อตๆหน่อยเนาะ
อ่า ช็อตใหม่
อ่าจะมีช็อตๆหน่อย
ช็อตฟิล
ช็อตฟิล
เอา ช็อตใหม่
<laughs> คือเป็นอย่างสี่เนาะ
โอ้ยมันเป็นบทสวงแน่นี้ไปเอามาถอน
<laughs>
มันบอแมน ปักหมุดเข้ามาเลยค่ะ
เอาอย่างเนาะมาถอน อ่า อ่า
ออกรถกระฟองใช้เงินกี่บาทครับ
อ่าออก อ่า ออกรถนะครับ วันนี้ใช้เงินเพียง สามพันแปดร้อย บาท
อ่า
เย้
ย้ำอีกครั้งนะครับ ออกรถวันนี้นะครับ เริ่มต้นเพียง สามพันแปดร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
ยิ่งจองภายในเดือนเนาะ รับโชคเพิ่มนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า
โอเค
อืม
เออ มันต้องพูดอย่างนี้ปะ
สุดยอด
สุดยอดมากเซลฟอง
เดี๋ยวขอขอยืมยืมนิ้วหน่อยค่ะ
ปักหมุดเข้ามาแล้วนะคะ อย่าง
ยัง
<laughs> อะไรคือปักแล้วของ เอ ไอ คะ
มาแล้วค่ะ
ช้าๆหน่อยเนาะ
อ่า
ขอแสดงความยินดีกับคุณ
แก้วค่ะ
เย
อุ้ย้ มีเขียนว่ายินดีด้วยด้วย
อ่า
น่ารักมากๆเลยคุณแก้ว
ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้วนะคะ ได้รับรางวัลเป็นไดร์เป่าผมค่ะ
ฟองยกให้ลูกค้าแคปหน่อยค่ะ รับรถสามพันแปดร้อยบาทนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณแฟนเพจของเราทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกเข้ามาร่วมเล่นเกม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นรถใหม่นะคะ ที่โตโยต้าอำนาจเจริญก็คือรับรถเพียง สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หากต้องการสอบถามรายละเอียด และก็โปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Revo Yaris หรือว่า Fortuner หรือว่ารถรุ่นอื่นๆของ Toyota นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 นะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากพูดคุยกับเซลล์ฟรองเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวฝากเบอร์นิดนึงค่ะน้องฟอง
อ่ะเดี๋ยวให้ฟ้อง
เบอร์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ สามห้าหนึ่ง หนึ่งสามหกเก้า นะครับ อันนี้จะเป็นโทรตรงเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมะปรางนะคะก็
ย้ำเบอร์อีกรอบนึง
ย้ำเบอร์อีกทีเนาะ อ่า ย้ำย้ำ
ได้
ย้ำเบอร์อีกที อ่ะกลัวกลัวฟังไม่ทัน
ไม่แล้ว หายตัวแล้วกัน
อ่า ครับ
สกายวิว
ศูนย์แปดแปด นะครับ สามห้าหนึ่ง หนึ่งสามหกเก้า นะครับ เป็นเบอร์ของนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ <laughs> ฟองไม่มีคำคมอะไรที่แบบเออเราจะขายนิดนึง ขอนิดนึง โปรดีโปรเด็ด
นิดเดียวค่ะ
โอเห็นเอออะขอนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องมองรู้ว่าสวยรับจองเท่านั้นเอาไม่ใช่ อ่าฟ้อง
เฮ้ย คิดไม่ออก
เอา
ช็อตแล้ว
เซลฟ้อง
ค่ะ
ช็อตแล้วคิดอะไรไม่ออก
คำคมไม่มี มีแต่โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะค
ขาย
นี
ะ เอ
่
อ ของตัวเองคิดไม่ได้
ค่ะ
อ่ะ
สำหรับมะปรางนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ค่ะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ เบอร์นี้
ได้แล้วค่ะ อ่ะคำคมสำหรับเซลล์มะปางนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เออ นี่นี่ถ้าพูดว่าก็ไม่มีอะไรมากคือมีนะคะ ฟังดีๆ
อ่าไม่มี
ก็คือ
คือมี
ไม่มีแปลว่า
ลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องชอบอะไรเหมือนกับเราก็ได้เพียงแค่ชอบเราก็พอค่ะ
เออ ชอบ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 ค่ะชอบ
ชอบไหมคะชอบไหมคะ ถ้าชอบก็โทรเข้ามาเลยนะคะ
อ่าย้ำเบอร์อีกทีนะคะ
อ่า
เซลล์มะปางค่ะ
ย้ำเบอร์อีกทีครับย้ำเบอร์อีกที
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
เออ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอพักโฆษณาแป๊บนึงนะคะ
คัด อ่ะ คัดแล้วค่ะ
ทำไมทำไมเรามาอยู่แล้วทำไมมีแต่คนหลุดหลุดเนาะ เหมือนเขากั้นกั้นไม่อยู่แล้วอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เก้าอี้ก็เกือบหงายหลังแล้ว
หลุดแคมเปญไปเลยนะคะ เราแถมนะหลุดแคมเปญไปเลยค่ะ
ใช่
เออ
อ่ะสำหรับวันนี้
ส สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเราสามคน
ก็ต้อง
ลาไปก่อย
เดี๋ยวให้น้องปิดรายการสิ
อ่ะฟ้องปิดปิดไลฟ์ฟ้องปิดไลฟ์นะคะ
อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับก็ลาไปก่อนนะครับผม
อ่านึกว่าจะก่อย
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกอีกเพียบเลยมาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ